สวัสดีค่ะพอดีมีน้อง เขาเข้ามาถามว่า ป้าถักยังไงเม็ดมะลิป้า ถึงได้มีระยะห่างแล้วก็ งานออกมาดูสวยงาม ป้ามัดไปแล้วป้าแพ็คสินค้าแล้วป้าก็เลยไม่ได้แกะให้ดูนะคะ แต่ป้าจะมาแนะนำวิธีถักให้ดูอีกทีนึงนะ อันนี้ป้าถักงานค้างอยู่พอดีน้องก็เข้ามาถามเดี๋ยวจะ เนี่ยนะก็เลยอัดคลิปซะเลย ก็ระยะห่างของโซ่ของเม็ด คือโซ่3นะคะ เริ่มต้นก็แล้วแต่เม็ดจำนวนที่เราต้องการนะ ทำห่วงโซ่3โซ่3ทั้งหมดนะคะ โซ่ 3x โซ่ 3x นะ แล้วตอนขึ้นเม็ด ป้าจะมาจิ้มที่โซ่ที่2ของห่วงจะเป็นโซ่3ใช่ไหมป้าจะมาจิ้มที่โซ่ที่2แต่ป้าจะจิ้มเส้นเดียว จิ้มเส้นเดียวเพื่อให้ลงหลักง่าย นี่เริ่มต้นเลยนะตอนเริ่มต้นห่วงป้าไม่ได้ลงให้ดูนะคะ ป้าเริ่มต้นตอนขึ้นไม่ได้ดูนะ ก็โซ่3เล็บจะดำนิดนึงไปแกะผลไม้มา นี่ แบบนี้นะคะได้ 2F รวบ แล้วก็ 1F รวบ โซ่1แล้วก็ 1F แล้วก็ทำ F 2ครั้งรวบ ได้นี่นะคะจะสังเกตเห็นไหมว่ามันจะมีป้าจะโค้งนิดนึงนะ อันนี้เป็นน้ำหนักมือของป้ามันเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็จิ้มไปที่หัว F แรก ที่เราทำเนี่ย C โซ่3แล้วป้าจะ C ใต้ดอกนี้ โซ่1 2ยาวนิดนึง3แล้วก็มาจิ้มที่ โซ่ที่2ของช่อง ป้าจิ้มเส้นเดียว นี่คือการทำดอกของป้า ที่ป้าถักตัวพวงที่ไม่ใส่ขั้วเขียวนะคะ ทำ 2F รวบ แล้วก็ทำ 1F รวบโซ่1เอ้ยไม่ใช่อันนี้ 1F พอโซ่1แล้วก็ 1F แล้วก็ 2F รวบ แล้วก็1 2 เอ้ย1 2 3โทษทีค่ะ โซ่3 4ใต้ดอก แล้วก็1 2 3นี่ป้าทำแบบนี้นะคะ งานที่ออกมา เห็นไหม โอเคนะคะแค่นี้นะ